สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อ Good Friday ของอังกฤษนะคะ ก็คือไม่กินเนื้อสัตว์ค่ะ ครัวอีสานก็เลยคิดอยากกินขนมหวานนะคะ ครัวอีสานก็จัดการนึ่งข้าวเหนียวดำค่ะ เอามามูนใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนำนะคะพี่น้อง แล้วก็จะมาละลายแป้งข้าวโพดใส่น้ำเปล่านะคะ แล้วก็เราก็จะมาเตรียมใส่ในหม้อกันนะคะพี่น้อง ใส่ในหม้อที่เรามูนข้าว เพราะว่าให้เขาหนืดๆ จักหน่อยนะคะ ให้เขาเหนียวๆ นะคะ อันนี้ก็จะคนไปให้แป้งเขาสุกนะคะ แล้วสูตรนี้ก็ไม่ใช่สูตรอะไรนะคะพี่น้อง ครัวอีสานก็ทำไปแบบว่าเบิ่งนำเพิ่นเฮ็ดนะคะ แล้วก็เฮาก็คนไปเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้จะเป็นไฟอ่อนนะคะ บ่ใส่ไฟแฮงนะคะพี่น้อง แล้วก็เฮาจะคนให้แป้งเขาสุกนะคะ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ใจเย็นๆ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ การต้มข้าวเหนียวดำนะคะ แล้วทีนี้เราก็พร้อมที่จะใส่มะพร้าวค่ะ มะพร้าวครัวอีสานมีแต่แช่แข็งนะคะ ขูดไว้แช่แข็งไว้นะคะ เวลาที่เฮาสิใส่เฮาก็สะดวกสบายนะคะ อยู่เมืองนอกก็คือต้องแช่แข็งอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าบ่มีเผือกค่ะ แต่ว่าก็ใส่เผือกได้นะคะ เผือกต้มเผือกนึ่งนะคะ มันจะนัว มันจะหอม มันจะหวานนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาคนให้เนื้อมะพร้าวสุก ไม่นานค่ะ แป๊บเดียวเนื้อมะพร้าวเฮาก็สุกแล้ว แล้วบัดทีนี้เฮาก็มาเบิ่งว่าข้าวเราพร้อมหรือยัง สุกหรือยัง แล้วก็นุ่มหรือยังนะคะ บัดทีนี้เฮาก็มาถึงขั้นตอนการทำน้ำกะทิกันค่ะ ครัวอีสานก็จะใส่น้ำกะทิลงไป แล้วก็ที่ว่าเฮาผสมแป้งข้าวโพดไว้นะคะ แล้วก็เราก็ใส่เกลือนิดนึง ตัดลงไปให้มันเค็มปะแล่มปะแล่ม แล้วเฮาก็คนคนคน อย่าให้น้ำเดือดนะคะ ให้เกลือเฮาละลายก็พอค่ะ แล้วทีนี้ข้าวเฮาก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ครัวอีสานจะมาใส่กระปุกไว้ถ้ากินนะคะ ได้หลายมื้อเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเอาใส่ถ้วยไว้ชิมก่อน เฮาต้องชิมก่อนนะคะ อันดับแรกว่าเป็นจั่งใดนะ ว่าผ่านไม่ผ่านนะคะ บัดทีนี้ครัวอีสานก็จะมาราดน้ำกะทิลงไปฉ่ำๆ เลยค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บไหมคะพี่น้อง แล้วครัวอีสานก็จะ ที่เหลือก็จะมาตักแบ่งเป็นส่วนๆ นะคะ ได้กินมื้อละกระปุกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ได้ไป 3-4 มื้อนะคะ กินไป ไม่อ้วนหรอกค่ะ เมนูนี้เป็นข้าวเหนียวดำ ดีต่อสุขภาพว่าซ่าน แต่ว่าก็บ่อ้วนอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ครัวอีสานก็จะมาราดน้ำกะทิลงไปนะคะ เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง อันนี้ก็คือของหวานต่างแดน มีอะไรก็ใส่นะคะ ไม่ครบเครื่องก็ไม่เป็นไร ก็แซ่บคือเก่านะคะ อันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อย เตรียมปิดฝาแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินนะคะ ได้หลายมื้อค่ะ นี่ก็คือเป็นชีวิตต่างแดน ถ้าจะทำก็ทำเยอะนะคะ แล้วก็เรียบร้อยค่ะ เป็นจั่งใด โอเคไหม แซ่บๆ